สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Therunningboy นะครับ เอออยากจะบอกว่าวันนี้เดี๋ยวจะพาวิ่งเล่นบนเรือ cruise นะครับบนเรือสำราญนะ แต่ภาพที่เห็นในตานี่นะ จริงๆนะถ้าไม่ได้ออกมาเปิด vlog นะไม่เห็นเลยนะ เดี๋ยวดูไปดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกันนะพระอาทิตย์ขึ้นพอดีเลยหกโมงสี่สิบนะครับ พระอาทิตย์กำลังขึ้น และนี่ครับเมืองเจนัวนะครับ ประเทศอิตาลีนะครับ เราอยู่บนเรือ เอ็ม เอส ซี นะครับ นี่คือบรรยากาศนะครับ ดูพระอาทิตย์ขึ้นสิ โอ้โหกำลังจะพ้นยอดเขาแล้วนะ สวยมาก ทีแรกไม่อยากจะตื่นนะ ไม่อยากจะตื่นมาทำคลิปนะ ไม่อยากจะตื่นมาทำ vlog นะ เพราะว่ารู้สึกว่ายังอยากนอนในอากาศเย็นๆนะ ตอนนี้ประมาณอากาศประมาณสิบองศานะครับ ก็เลยเออ แต่ก็คิดอยู่ในใจน้องๆก็แบบว่าพี่บอยตื่นมาถ่ายคลิปบนเรือด้วยนะ ก็อ้างน้องๆตลอดนะ แต่น้องๆมันบิ้วอยู่จริงๆ <laughs> ก็เลยโอเค เดี๋ยววันนี้ กำลังอยู่ที่ที่พักเนาะ ก็เดี๋ยวออกจากที่พักไปแล้วเดี๋ยวไปวิ่ง พาชมบรรยากาศบนเรือเนาะ เดี๋ยวจับดู จี พี เอส เนาะ ก็อาจจะไม่ได้เน้นระยะเนาะ อย่าเน้นเป็นแบบเออพยายามพาไปชมบรรยากาศบนเรือต่างๆเนาะ ส่วนเมืองท่องเที่ยวก็ สวยนะ เป็นเมืองที่สวยมากนะเจนัว แต่ว่าพอดีมาเมื่อวานมาจากมักเซนะครับ มาจากที่ทางฝรั่งเศสนะครับ ก็เดินทางมาหนึ่งคืนนอกจากมักเซออกเดินทางจากเรือประมาณหกโมงนะเรือเรือประมาณหกโมงกว่าๆนะเดินทางมา ไปกันดีกว่า ไปครับ เราไปจากห้องพักกันเลยดีกว่า ก็เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศเรือรอบๆเนาะ ก็เป็นการวิ่งเนาะ จะบอกว่าจะทำเกี่ยวกับท่องเที่ยวเนาะ ไม่ใช่ vlog เกี่ยวกับการท่องเที่ยว เป็นการวิ่งงั้นก็เราวิ่งบนเรือแล้วกันเนาะ จะได้ตรงกับคอนเทนต์เรื่องการออกกำลังกายนะ <laughs> เดี๋ยวพาไปดูมีฟิตเนสนะ วิวสวยมาก ไปครับ ไปกันบนเรือมีบัตรอย่างนี้นะ ไปได้ทุกที่นะฮะ จริงๆไปได้ทุกที่แหละ แต่ต้องใช้จ่ายสตังค์นะ ออกจากห้อง นี่แล้วมีห้องนะครับ แล้วก็เป็นกว้างๆนะ นี่ตรงนี้มีสไลเดอร์ด้วยนะ ที่นี่ก็มีห้องพักประมาณ สองพัน กว่าห้องเนาะ สองพันสามร้อย กว่าห้องนะ จุคนได้ประมาณ หกพัน คนนะ แล้วลูกเรือด้วยก็ได้ประมาณ แปดพัน เก้าพัน คนนะ ก็เป็นเรือลำขนาดใหญ่เนาะ เอ็ม เอส เรือชื่อ เอ็ม เอส ซี Europa นะครับ ก็เป็นเรือน่าจะติดประมาณ top ไฟว์นะ มาแล้วนะ เดี๋ยวพาไปชม บรรยากาศเรือ นี่มีห้องฟิตเนสนะ ขึ้นมาที่ชั้น ยี่สิบ ก็จะมีฟิตเนส เดี๋ยวพาไปดูฟิตเนสกันเลยดีกว่า นี่ฟิตเนสนะ ไปดูตรงลู่ปั่นจักรยานนะ เดี๋ยวดูลู่วิ่งเห็นไหม ดูวิว เดี๋ยวผมพาวิ่งไปดูบนดาดฟ้าเรือดีกว่า พาวิ่งรอบๆเที่ยวๆครับ เอาจากที่ไหนก่อนดี ดูชุดผมดิ ฟิว <laughs> สิบองศาเนาะก็พอทนได้นะครับ เย็นๆหน่อย เดี๋ยวพาไปเที่ยวรอบๆเลยแล้วกัน เอาจากเอาจากด้านหัวเรือ แล้วก็ ไล่ไปทางท้ายเรือเนาะ เดี๋ยวพาไปชม ฟลอร์อื่นๆด้วย ไปวิ่ง จี พี เอส ทำงานละ แต่ดูดิ วิ่งบนเรือได้กี่กิโลนะครับ นี่ดูเจนัว โอ้โห ตัวนี้สวย นี่พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เมื่อกี้ห้องพักเราก็อยู่ฝั่งนี้พอดีเนาะ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งดูเมืองเจนัวนะครับ ประเทศอิตาลี โอ้โห ไม่รู้เห็นไหมซูมก่อน ปั๊บปั๊บ ดูอีกรอบ เจนัว พระอาทิตย์กำลังขึ้นที่เจนัวนะ พามาชมบรรยากาศด้วยกันนะ แต่ลมแรงไหมลมกล้องรุ่นนี้ไม่ค่อยกันลมเท่าไหร่ ตรงนี้ก็มีสระเด็กสระ อะไรครบเลยนะครับ เนี่ยเราดูด้านนอกกันก่อนเนาะ แล้วกำลังไปทางท้ายเรือ อยู่มาสามวันแล้วนะ สี่วันแล้วด้วย เนี่ยครับ มีสไลเดอร์เห็นไหม พาเด็กๆมาได้นะ อยู่ผมอยู่บนเรือนี่ประมาณหกคืนเนาะ ก็เดินทางไปเรื่อยๆ เที่ยวไปเรื่อยๆ แต่ผมลงจากที่สเปนนะครับ อันนี้เป็นด้านท้ายเรือนะ เดี๋ยวเราพาไปดูที่ท้ายเรือ ตรงนี้ก็ตรงจุดของสไลเดอร์ที่เมื่อกี้ซูมให้ดูเนาะ ก็มีสไลเดอร์ลงไปนะครับ นี่สไลเดอร์ ลงไปที่ด้านล่างเลย สไลเดอร์เขาจะสไลเดอร์ตั้งแต่ชั้น ยี่สิบ เนี่ยนะ ที่เราอยู่กัน เนี่ย มีสระว่ายน้ำ แล้วก็เป็นบันไดวน ก็ที่นี่ก็มีร้านอาหารอยู่สองห้องเนาะ อยู่ชั้น สิบเก้า นะ กับอยู่ชั้นที่ สิบแปด หมายถึงที่เป็นบุฟเฟ่ต์นะ จริงๆร้านร้านอาหารมีทั้งหมดอยู่ประมาณ สามสิบสาม ร้านทั้งหมดนะ แต่เป็นร้านบุฟเฟ่ต์ก็จะมีร้านแบบเป็นแบบบุฟเฟ่ต์ที่เดินตักเป็นลายเลยอยู่ชั้นที่ สิบแปด กับ สิบเก้า แล้วก็จะมีแบบเป็นร้านบุฟเฟ่ต์แต่มันก็เป็นจะบอกเป็นบุฟเฟ่ต์แหละ แต่เป็นเหมือน fine dining หน่อยเป็นแบบมีคนเสิร์ฟทำเป็นคอร์สนะ starter main course เอ่อเอ่อ dessert อะไรเงี้ยต่างๆนะ อยู่ชั้นที่ ห้า ที่ หกนะแต่ต้องจองเวลานะ นี่เดี๋ยวผมพาชมเมืองเจนัวแบบ รอบที่ผมพอจะมองได้ <laughs> นี่จาก port เนาะเรือก็ยังไม่ได้จอดนะเรือยังเคลื่อนตัวอยู่นะครับ หรือเปล่า เรือเคลื่อนตัวช้าๆอยู่ครับเรือเคลื่อนตัวช้าๆอยู่เห็นไหมยังไม่ได้จอดสนิทนะ นี่เมืองเจนัวหาไม้ดูไหมฟุ๊บ ดูดูลงไปข้างล่างนะ วิว on top จากด้านบน เรือฟึบลงไปถึงข้างล่างสไลเดอร์ก็จะลงไปที่ห้องพักก็จะมีทั้งแบบเออแบบไม่มีหน้าต่างก็มีนะหรือแบบที่มี มีมี terrace แบบที่เรามีอย่างเงี้ยมีระเบียงอะไรเงี้ยก็ก็มีหมดนะก็แล้วแต่แล้วแต่ราคาที่เราจะจ่ายนะก็มีมีด้านวิวด้านในอะไรเงี้ยแต่วิวทะเลก็จะแพงสุดเนาะก็แต่ว่าก็มีหลายขนาดห้องแล้วแต่เดี๋ยวพาไปชมวิวด้านนอกเนาะ อยากจะบอกว่าผมหนาวมากดูชุด วันนี้ วันนี้มากับเอเปกด้วย <laughs> เขาออกสีใหม่แล้วอ่ะน่าจะส่งไปที่บ้านแล้วอ่ะ แต่ยังไม่ได้เลยอ่ะอยากได้มากเลย ที่นี่มีพวกกิจกรรมเด็กๆเยอะเหมือนกันนะเป็นลานสนามบาสสนามบอลมีไอ้นี่ด้วยครับ มีเนี่ยลานรถบัมลานรถบัมจริงๆก็มีครบเนาะมีทุกอย่างจริงๆนะครับเป็นเรือขนาดใหญ่เนาะผมว่า ใหญ่พอๆกับห้างสรรพสินค้าบ้านเรา สักหนึ่งห้างเลยใหญ่ขนาดใหญ่นะ ฟูบ อันนี้ก็ลงมาก่อนเนาะ ตรงนี้มีห้อง Formula One นะเป็นห้องของเด็กๆนะครับ นี่แล้วก็จะมีห้องเกมนะครับ อันนี้เป็นห้องเกมต่างๆนะครับ นี่เราอยู่ชั้นสิบเก้านะ เราต้องลงไปที่ชั้นสิบแปดเพื่อจะไปตรงสระว่ายน้ำนะครับ แต่ชั้นสิบแปดก็เป็นห้องอาหารด้วยนะครับ นี่ ตรงนี้ก็มีลายอาหารนะ แล้วก็ มีนี่ครับสระว่ายน้ำ เดี๋ยวผมไปจับให้ว่าน้ำมันมีน้ำอุ่นไหม จับเย็น โอ้น้ำเขาอุ่นนะครับ นี่วิวจากด้านนี้ นี่เป็นด้านบนนะ ตรงอันนี้เราอยู่ตรงหัวเรือนะครับ ฟุบกลับมา นี่เป็น feel เรือ เอ็ม เอส ซี กับสระว่ายน้ำนะ แล้วก็ตรงฟิตเนสนะ แล้วก็เป็นเมืองข้างหลังเป็นเมืองเจนัวนะครับ พวกอ่างจากุชี่เล็กๆอย่างเงี้ย เยอะมากเลยนะครับไปอย่าไปดูทางแบบ indoor บ้างนะครับ ก็อากาศเย็นใช้ได้ แต่ปรับตัวได้แล้วพอดีเป็นเด็กยุโรปนะครับ เกิดที่ยุโรปนะครับ <laughs> ขี้โม้นะ ด้านในก็มีสระว่ายน้ำนะ อันนี้ก็อุ่นหน่อยนะ เนี่ยจากุชี่ที่บอกอะครับ มีเยอะมากเลย แล้วก็เป็นเปลนะ เพราะต่างชาติก็ชอบแบบชิลๆเนาะ เสพบรรยากาศแล้วก็พักผ่อนนะ แล้วก็นอนบางทีก็นอนแช่ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับ โซนนี้ผมไม่เคยเข้ามาเลยนะ แล้วอยู่ตรงไหนเอ่ย นี่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ ยังมีมีมีบาร์มีอะไรอยู่แถวนี้อีกนะฮะ ดีที่สุดอยู่ตรงอยู่หัวเรือนะ จะเป็นแบบยอชต์คลับนะครับ นี่ แล้วก็ออกมาจากทางด้านหัวเรือที่สุดนะ อยู่บนชั้นสิบเก้านะครับ ข้างบนเป็นชั้นยี่สิบนะ เมื่อกี้จะลองเปิดประตูตรงนี้เขายังล็อกอยู่นะครับ อันนี้หัวเรือสุดนะ แต่วันนี้เป็นวันแรกที่ได้เดินทัวร์เที่ยวๆนะ เมื่อกี้เมื่อสักครู่ที่มีสระว่ายน้ำอยู่ด้านล่างนะ ตรงนี้ก็จะมีเหมือนแบบ เป็นที่เล่นเกมต่างๆไปทำกิจกรรมนะฮะ ตรงชั้นสองอีกทีหนึ่งนะ โอ้ ฝั่งนี้ก็สวยไปดูอ๋อเราดูไปแล้ว <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่คอนเซปต์วิ่งนะวิ่งหน่อยนะ เดี๋ยวพาไปดูร้านอาหารปะ พาไปดูร้านอาหารสักหนึ่งชั้นนะ ชั้นสิบแปดชั้นสิบเก้าเขาจะคล้ายกันนะ เดี๋ยวพาไปเดินวนร้านอาหารหนึ่งรอบ วิ่งไม่ได้นะเดี๋ยวเขาด่าเอา <laughs> วันนี้ผมต้องลงเรือแปดโมงครึ่งนะ ตอนนี้ เจ็ดโมงละ เดี๋ยวเดินวนร้านอาหารให้หนึ่งรอบแล้วเดี๋ยว นี่เบียร์ก็มีเสิร์ฟแต่เช้านะ อยากได้อะไรก็ทิปเอาบัตรอะทิปเอา แล้วก็กดเบียร์เอานะ กดไวน์เอานะฮะ จะเป็นไร ก็จะมีทั้งติดทะหาดนะฮะหรือออกมาทางนี้นะ โต๊ะนั่งข้างนอกก็มีนะนี่นั่งข้างนอกก็มี โต๊ะมีหลายแบบนะครับนั่งข้างนอกเนี่ยชมวิวบนเรือนะนี่บนเรือ ในร้านอาหารเห็นนะฮะมีสิบเจ็ดนะไอ้สิบแปดนะข้างบนสิบเก้าจะคล้ายกันมากแหละจริงๆแล้ว เขาจัด section เหมือนกัน นี่วิว สิบแปดกับสิบเก้านะตอนนี้ ดูขนมไหม ขนม มันเป็นพิซซ่าแต่แบบเป็นขนมหวานนะครับ เดี๋ยวเดินผ่านมาอีกฝั่งนึงก็จะเหมือนกันเลยนะจะร้านอาหารจะเหมือนกัน เห็นไหมคล้ายกัน ลายน้ำลายทุกอย่างอาหารคล้ายกันเลยครับแต่อันนี้ฝั่งจะเป็นฝั่งเมืองอีกเมืองหนึ่งนะ มีแยมทุกแยมนะ นี่เราทานข้าวไปเราก็ชมเมืองเจนัวไปนะครับ กลับกันดีกว่า ตรงทางเดินตรงนี้ก็สวยนะครับตรงเป็นวิวตรงชั้นล่างอันนี้อยู่ชั้นแปดนะ ไปสไลเดอร์เขาลงไปที่ชั้นแปดนะจากชั้นยี่สิบ สิบสองชั้น เซนพู นี่ชั้นสิบเก้า อันนี้ก็จากลิฟต์เนาะลงมาก็จะเป็นร้านอาหารทางเข้าที่พาไปเที่ยวกันมานะ มีให้อะไรอะไรพาเที่ยวอีกอะเราลงไปที่ชั้นสิบเจ็ดเนาะ พาเที่ยว อยากดูใช่ไหมเด็กๆดูไปเลยนะหมายถึงเด็กๆของเพื่อนผมนะ เดินมาทุกชั้นเลยอะ <laughs> ส่วนใหญ่ไม่มีอะไรก็เป็นห้องพักนะจริงๆยังมีอีกนิดหน่อยนะตรงสวนสนุกตรงด้านใน แต่ก็มันไม่มีอะไรน่าว้าวนะแต่วิวตอนกลางคืนสวยนะเดี๋ยวผมลองขึ้นรูปกลางคืนที่ผมไปเดินถ่ายรูปให้ดูไปขึ้นรูปกลางคืนต่างมุมต่างๆปั๊บ ผมลุกขึ้นได้นะ ผมยังเมื่อกี้เดินลงบันไดมานะ ว่ายังไม่ได้พาไปดูชั้นล่างนะ ชั้นล่างก็เป็นชั้นที่มี theater มีกิจกรรมต่างๆเยอะมากนะ เดี๋ยวพาไปดูไป ชั้นหกชั้นแปดจะพาไปชั้นแปดกัน
Deck eight.
เดี๋ยวพาไปดูท้ายเรือ ท้ายเรือเวลาฝนตกเวลาเงี้ยสวยมากนะไปดูพาไปดูท้ายเรือแบบท้ายเรือจริงๆ เดี๋ยวพาเข้าไปดูในข้างในก่อน เนี่ยมีร้านจิวเวลรี่ มี reception ต่างๆนะ ร้านอาหารนะ แล้วก็เนี่ย เป็นด้านในนะ เดี๋ยวผมพาเข้ามาดูอีกที ตอนนี้อยากพาไปดูท้ายเรือก่อน ตรงที่จุดสไลเดอร์เขาลงมานะ เมื่อกี้พาไปดูหัวตรงสไลเดอร์ยี่สิบใช่ไหม ไป ก็ว่าทำไมมีอะไรให้ดูน้อยจัง เดี๋ยวพาไปดูอีก ฟุ๊บ ก็ยังมีร้านอาหารเนี่ยครับ มี luxury มี coffee อย่างเงี้ยครับ แล้วก็เป็นร้านอาหาร มีร้านนาฬิกานะ ลิฟต์สองตัวนี้ก็ขึ้นไปที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะ ประมาณนี้ฮะ ขึ้นไปสามชั้นนี้นะครับ นี่ วิว สไลเดอร์นะครับ นี่เป็นร้านไอศครีมนะ แล้วก็มีบาร์อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ท้ายเรือ ฟืบโอ้นี่เรือจอดถึงท่าแล้วจริงๆนะกำลัง กำลังเอาเชือกผูกเลยเห็นไหมกำลังดึงเชือกไปอยู่อึ๊บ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 โอ้โหเชือกยังหนักเลยผมว่า ก็อยู่กันที่เจนัวเนาะก็เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศด้านในอีกนิดหน่อยนะนี่ด้านนี้ตรงเนี้ยตรงเนี้ยกลางคืนสวยมากนะเขาก็จะเล่นไฟต่างๆนะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูอีกเช่นกันเดี๋ยวขึ้นวิดีโออยู่ข้างๆเลยเออผมถ่ายวิดีโอไว้นะก็จะมีไฟแสงสีเสียงต่างๆมี sound มีอะไรนะฮะแต่ผมอาจจะไม่ได้ขึ้น sound นะเพราะเดี๋ยวมีลิขสิทธิ์เพลง อันนี้ดู อันนี้บรรยากาศจากท้ายเรือ ด้านบนก็เป็นชั้นที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสิเพราะว่าชั้นเจ็ดจะน่าจะอยู่บนหัวเรือนะตรงนี้จะไม่สูงเท่าหัวเรือข้างในข้างในก็จะมีความเป็นความแบบหรูหราอีกนิดหน่อยนะก็จะแบบไม่ใช่แบบเนี่ยไม่ใช่แบบวัสดุที่คงทนเท่าไหร่นะก็เริ่มมีความตกแต่งมี decorate ดีๆนะ เดี๋ยวเกือบลืมพาไปดู <laughs> แต่ใหญ่นะใหญ่จริงๆนะดูดิ มันสูงมากเลยอะ ก็มีแบบคอร์ดใหญ่ๆก็มีท้ายเรือนะช่วงนี้ก็จะเป็นโถงกว้างๆนะแล้วตรงกลางเรือก็จะมีที่เราเห็นสระว่ายน้ำอันนั้นก็จะกับกลางค่อนไปทางหัวนะที่มีฟิตเนสมองไปที่สระว่ายน้ำอะไรต่างๆนะครับ Open the door นี่ชั้นหกเป็น reception นะตอนนี้เราอยู่ตรงชั้นแปดนะครับ เดี๋ยวพรพาวนดูชั้นแปดกับชั้นหกแล้วกันนะ เดี๋ยวพาดูสักชั้นหกชั้นเจ็ดชั้นแปดเนี่ยนะมันก็จะเป็นแบบ connect ที่เราจะเห็นกันได้นะ ก็สวยนะเดี๋ยวพาไปดูห้อง theater ห้อง theater ก็มีอยู่เหมือนจะมีสามห้องนะครับ ห้อง theater ก็มีอยู่ห้องหนึ่งที่เป็นแบบเหมือนแบบเป็นวิวพาโนรามานะฮะ จริงๆตรงเนี้ยมันก็ถ้าถ้าในความรู้สึกดูดูแบบเราเห็นอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเออก็เหมือนก็เหมือนห้างสรรพสินค้าทั่วไปเนาะก็ไม่ได้ดูว้าวอะไรมากมายนะแต่นึกถึงความว่าเราอยู่บนเรืออย่างเงี้ยมันก็เออมันก็อลังการดีนะครับ theater อยู่ตรงนี้นะก็จะเป็น เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะ เป็นด้านใน ผมไม่น่าจะได้ booking อะไรไว้ ก็มีหมดนะมี barber ผู้ชายมีร้านตัดผมผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยครับมีครบเลย มีร้านอาหาร นี่ก็เป็นชั้นหก จะมาชาร์จแบตตรงนี้ก็ได้นะ ใช้การปั่นไฟเอานะครับปั่นเพื่อให้ได้ไฟ ลูน่าพาร์คมีทุกอย่างนะครับ มีร้านเบอร์เกอร์ได้ แล้วก็เป็น reception อยู่ด้านหน้านะ ดูแล้วดูให้สุดนะเดี๋ยวพาไปดูอันนี้ดีกว่าทางลงของเรือ แต่ไม่รู้เขาเปิดหรือยังนะ แต่เรือเขาจะมีการขึ้นลงนะเขาไม่ได้แบบ fix ว่าต้องแบบขึ้นทางนี้แล้วไปแล้ววนกี่วันเนาะคุณอยากจะใช้เรือเป็นการเดินทางกี่วันก็ได้นะ เดินไปละ ลืมไปว่าทางออกของเรือจะอยู่ชั้นสี่นะตอนนี้เราอยู่ชั้นหกนะ เดี๋ยวผมพาดูตรง reception ชั้นหกก่อน แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูหน้าทางเข้าร้านอาหารที่เล่าให้ฟังนะที่ต้องมีการ booking เนาะอย่างอย่างกรุ๊ปเราอย่างเงี้ยผมก็ต้อง booking เอาไว้ตลอดนะก็คือเวลาไหนของเวลานั้นนะสมมตินอนหกคืนเงี้ย booking ตอนเย็นกินข้าวเงี้ยก็ต้องก็ต้องเป็นเวลานั้นตลอดของทุกๆวันนะครับนี่เป็นร้านช็อกโกแลตไอศครีมนะครับ ไปดู ช็อกโกแลตกับไอศครีม นี่เป็นช็อกโกแลตนะครับเนี่ย Under the sea นี่ก็มีขนมต่างๆ นี่ก็เป็นทางเดินชึบ นี่ หน้าต่างเรือแล้วก็ทางเดินเวลาเรือจอดเทียบท่าเนาะเราก็ไม่ใช่อยู่บนเรือตลอดเนาะอย่างวันนี้ผมก็จะไปเที่ยวตามเมืองต่างๆเนาะ ก็จะมีจริงๆบนเรือเองก็จะมีจะมีกรุ๊ป จบการเที่ยวนะหมายถึงว่า one day trip อย่างเงี้ยก็คือเรือจอดปุ๊บจะต้องออกกี่โมงกลับกี่โมงเขาก็จะมีรถบัสนะเราก็ซื้อพิเศษนะก็ซื้อเป็นทัวร์รายวันก็ได้วันไหนอยากไปที่ไหนอะไรเงี้ยเขาจะมีแพ็กเกจให้เราซื้ออยู่พอเราซื้อเสร็จปุ๊บเราก็เดินทางตามนั้นได้นะครับ แต่ของบอยบอยมาแบบเป็นแบบจัดกรุ๊ปทัวร์กันสิบคนเนาะ ก็จะแบบ ก็จะ fix มาทุกอย่างแล้วมีหัวหน้าทัวร์มาก็คอยดูแลเราอะไรเงี้ยทำทุกอย่างให้เราอะไรเงี้ยเพราะว่ามากับผู้ใหญ่นะครับตรง reception ชั้นหกนะฮะ นี่มี chandelier ใน reception นะครับ reception นี่มีหน้าที่ก็คือไม่ว่าจะของหายอะไรเนี่ยติดต่อ reception หมดเลยผมลืมแจ็คเก็ตตรงไหนนะฮะก็เดินกลับไปที่เดิมเหมือนถึงทั้งทั้งร้านอาหารนะเป็นร้านอาหารที่เป็น booking เนาะก็เหมือนกับเขาจะเอามาทิ้ง reception นะก็ต้องเดินมาติดต่อที่ reception หมดเลยก็คือของหายหรือว่าอะไรไม่ต้องไม่ต้องไปเดินตามหาที่เดิมเลยครับเดินกลับมาที่ reception นะทำเรื่องเอาไว้นะอย่าแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาไปส่งให้เราที่ห้องหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นี่ในร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารที่ต้อง booking นะชั้นห้ากับชั้นหกนะ ก็ตกแต่งจะห่างไม่ไม่คล้ายๆกันแต่ไม่ได้เหมือนกันสมดนะอันนี้เราอยู่ในร้านอาหารนะครับ นี่ร้านอาหาร อย่างที่บอกนะร้านอาหารต้องมีการ booking เอาไว้ว่าจะโต๊ะไหนเป็นโต๊ะของเราวันไหนเวลาไหนนะเป็นแบบนั้นนะ เพราะว่าเขาคนเยอะเนาะถ้าเขาไม่คอยจัดการมันก็จะวุ่นวายนะเหมือนแบบทุกคนก็จะมาจองโต๊ะรอโต๊ะก็คือมาเลยมาถึงเวลาตัวเองหมดเวลาก็คือหมดเวลานะ ถ้ามาช้ากว่าสักสิบห้าหรือยี่สิบนาทีเขาก็ปล่อยโต๊ะนะอันนี้เราอาจจะมารอโต๊ะได้แต่ก็จะมีการ service นะแต่ถ้าไม่อยากรอก็นะไลน์บุฟเฟ่ที่พาขึ้นไปดูข้างบนเนาะชั้นสิบแปด สิบเก้า ก็ vlog นี้ไม่น่ามีอะไรมากละมีบรรยากาศเรือต่างๆเนาะก็เป็นการพา เดิน พาวิ่งนะแทบไม่ได้วิ่งนะ น่าจะใช้ไปประมาณเกือบเกือบสองกิโลนะพาที่เห็นเนี่ย เดินวนไปวนมาก็น่าจะเกือบเกือบสองกิโลได้ยังไง vlog นี้ก็ลาไปก่อนนะกับเรือ เอ็ม เอส ซี World อะไรอะยูโรป้านะ <laughs> เดินทางมาตั้งหลายวันละยังจำชื่อเรือไม่ได้เลยก็เป็นเรือน่าจะเป็น rank อยู่ในอันดับสี่เนาะก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับ เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวปิด vlog เสร็จละเดี๋ยวแอบเดี๋ยวลงไปชั้นสี่พาไปดูตรงทางออกให้ดูนะ <laughs> vlog นี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย นี่คือ exit นะเดี๋ยวพาไปดู Exit Deck สี่นะครับ ถ้าจะลงไปก็ใช้บัตรแบบนี้ตีบออกไปนะครับ เขาก็จะเห็นหน้าเราว่าหน้าเราเป็นแบบไหนขึ้นลงเรือนะ บัตรนี่สำคัญมากนะ ผมต้องซื้อสายห้อยไว้เลยนะครับ เพราะว่าค่อนข้างจะสำคัญมาก เราจะรู้ได้ว่า เขาจะรู้ได้ว่าเราจะขึ้นเรือหรือแม้แต่เราผูกกับบัตรไว้นะเราจะจะกินข้าวที่อะไรที่เป็นพิเศษที่ไม่ใช่ไลน์บุฟเฟ่ ไลน์บุฟเฟ่ธรรมดานะก็จะเราก็จะต้องจ่ายหมดทุกอย่างนะ